ครับวันนี้เรามากัน ที่คลองย่านพระโขนงกันอีกแล้วนะครับวันนี้มากับ โปรอึงโปรอึงหันมาหน่อย วันนี้เราจะมาล่าปลาช่อนกันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่วันนี้มาเต็มแน่นอน โอเคไป เอาสิบยี่สิบ ตีไม่เป็นเลยกู เนี่ย เอ้ยปิดไกลนะฮะ
น้ำมันเดินเนี่ย
ตีขึ้นผักตบเลย เอ้า เฮียไม่ถึง นั่น ว่าแล้วแม่ง ตึงมือไอตัวเนี้ย ตึงเลยฮะ
ไม่รู้ปะวะ
ไม่ใช่แต่ช่อนใหญ่ ไอตัวนี้แม่งที่ตามมานานมากแล้วเนี่ย พี่อึกแม่งจัดเรียบร้อย อ่ะ โอ
โอ้ยถ่ายรูปอะไรเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเลย
้ย
นานแล้วเนี่ย
ถ่ายคลิป
ทำคลิปกันเนี่ยทำคอนเทนต์กันหน่อยได้ไหมเนี่ย
ถ่ายคลิป โอ้โหตรงนี้นะครับมันเป็นหมายปลาช่อนที่ ผมตามนานมาก
โอ้โหเบลเลอร์เลย
เออ สี่ขีดสามสี่ขีดสี่ขีดได้
มาบุกดูก่อน
เออ
กัดนี่เลยสีเลยแล้ว ตัวนี้ละมั้ง หมดเลย
นั่นน่ะจีบอยู่นั่นน่ะอึงตีใส่ดิ ไม่ตรงนี้มันเป็นเวิ้งแบบหลบน้ำไงอึง
มีตัวแต่แม่งเหมือน รถแม่งลงน้ำบ่อยแม่งเลยเที่ยว
ไม่นั่นไงโอ้โห
เชี่ยแม่งกัด เที่ยวสายโตสายแล้วแม่งกระโดดหนี ลงมาเอาอย่างนี้ก่อนไหลมาก่อน
เดี๋ยวลองเปลี่ยนแอคหน่อยนะ
พายางพายาง
อืม อย่างน้อยรู้หมายแล้วเว้ย เอาเฮียตีขึ้นไปนู่นเลย
ผมว่าแม่งอยู่แถวขวามืออะตรงนี้มันไม่อยู่หรอกคนมันลง
น่าจะมีสามตัวนะดูทรงแล้ว เอาอีกแล้ว ดูสายดูสายกอกกอเก็บกอเก็บกอตึง ปล่อย อาจจะกินย้อนเอ่
อยู
อ แน่นๆ อีตัวนี้แหละที่กัดพี่ จำหางได้เหี้ยตัวดำๆเนี่ย
ตัดตัดอัพเลยตัด
โอ้โหเป็นโล เช็ดแม่โลกว่า ไอ้เหี้ยปาก โอ้โห
โอ้ย
โตปี้ เฮ้ย
ตัดที่แม่แดกย้อนเหรอ แดกย้อนเหรอ
เออ
ขอสาย
เนี่ยเออต้องกอสายตึง
กอมากอมาแม่งวิ่งแม่งวิ่งสวนเลยสายปุ๊บสวนแม่งลงวัดสุดโหด
เออ
โอ้โหเอาถ่ายรูปเลยเด้ถ่ายคลิปไปน่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่เออ
เออถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะโพสเฟซไง โอ้โห
โลกว่า
เต็มคำ
ไอ้สัตว์ กัด เนี่ยเดี๋ยวพม่าเห็น
โอ้โห
มา
หา
เฮ้ยเหี้ยปากแม่งอย่างกับชะโด เอ๊ะแต่เหมือนมันอยู่ข้างในสุดเลยนะ
หมายนี้ก็ไม่เคยได้ ไม่เคยจับ ได้สบายไม่รู้ ไม่สวย
อือหือ อือหือ อือหือเอาจนได้ ไก่ไม่ปิดอีกแล้ว โอ้แม่งไซส์ดีทุกตัวเลย
โอ้ย
ห้าห้าขีด
ไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ เหยื่อคัดไซส์
นี่เล็กสุดนะเนี่ยตัวเนี้ยหรือว่ายังไงวะ
เล็กสุด
ตัวนี้จิ๋วสุดก็มีห้าหกขีด ห้าขีด
ไหนก็จะมีฟ้า ที่เมื่อวานพวกแม่งไม่กินชอบกินฟรีมากเลยพวกกันเองตรงนี้เลย ที่ผมมองแล้วไอ้เหี้ยเหยื่อ
แต่ต้องแต่ต้องส่งนาน
เมื่อกี้ผมเห็นมองแล้วเหยื่อผมไม่อยู่ยังไงแม่งก็อยู่แน่เพราะเหยื่อผมเนี่ยมันจะลอยอย่างเงี้ยนะมองหาเหยื่อแล้วเหี้ยเหยื่อกูไม่ลอย รถตะกั่วลง
เฮ้ย
นี่ขาดแล้ว อยู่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 
สายวิ่งแล้วเว้ย สายวิ่งแล้วเว้ยส่งนานๆส่งนานๆปลายางตัวมันยาว
แรง
อึ๊บ อือหือ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็
ไอ้เหี้ยดำปีเลย
พัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง สองตัวแล้วลง <laughs> ตรงเนี้ย ใหญ่ๆงั้นเลย เดี๋ยวนะหนาบอกก่อน
กะแล้วเหี้ยปลายาง โอ้โหเกือบหลุด เกี่ยวค้างเหรออ๋อข้างใน
ป๊าบ เอาเว้ยหมายเดียวสองตัวเว้ย เชี่ยจับท่านี้เดี๋ยวหลุดที่หายแล้ว
นี่โชว์ปลาใส่กล้องหน่อยเลย
นี่ครับ จับดีๆครับ
ปลาปลาผมครับไซส์ประมาณเจ็ดขีด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โหนี่คัดไซส์ทั้งนั้นเลยวันเนี้ย
เออ
<laughs> ไซส์เล็กแม่งกัดไม่โดน
เหี้ยอย่างมันนะวันนี้
เฮ้ยมันมีตัวเยอะว่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเป็นหน้าที่ไดว่าดีกว่าเฮ้ย
ไอ้โดนน่ะ
ใช่เหรอ มัวแต่บังคับไกด์อะ เนี่ย ข้อเสียเปรียบของหัวเรือ ข้อได้เปรียบคือ กูถึงหมายก่อนกูตีก่อน <laughs> แต่ข้อข้อเสียคือต้องบังคับเรือ
เข้าจอง
เลยไปนู่นนะ
หัวพานหัวสะพานอ่ะ ไปปะล่ะ หัวสะพานอ่ะไม่รู้มันกินไม่หายหลัง
อ๋อ นั่นได้กับเขาเหมือนกัน สายหย่อนแต่ได้ครับอ๋อ
อ้าว
สายหย่อน
ไอ้ที่ผมแดกมันวิ่งอย่างเงี้ยผมคอตึงแล้วนะเมื่อกี้
เออแม่งมุดตองไง
เออผม
<laughs>
เสมอแล้วเนี่ย
ขี่หัวอยู่ขี่หัว อุ้ยเอาเรียบร้อย
ดูตามตามดู
ปล่อยยาวๆ อึ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งว่ายย้อนออกมาเลยเนี่ย
เอาใหม่มีอยู่เท่านั้นแหละ
บอกแล้วแม่งเสร็จปลายาง
มันทำนะน่ะมันตามสองดอกกันอ่ะ
เออสิโอ้โหนี่ดูเบ็ดแหกออกมาเลย เฮ้ย ไม่ได้กดถ่าย
รัดรัดดึงช็อกดีดออกให้หน่อยแม่งงับช็อกดีด
นี่ครับเท้าเออเฮีย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปข้างหลังเปล่า ต่อยกันนะเนี่ย นี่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 
เอ้ยกัดแล้ว
เอาดิ อยู่ใหญ่
เอาไอ้เหี้ย
ใหญ่ด้วย
ส่งอย่างนาน ไอ้สัตว์
เบ็ดไม่เปิดเหรอมันสวินแม่งไงแหละ
<laughs>
จะต่อไปจุดก่อนหรือว่า
นั่นแหละหัวเรือมีสิทธิ์ก่อน
นี่อะไรวะไม่รู้ตัว ลงลงยังสวยเลย
นั่นไง นั่นไงมันไม่ มันไม่เอาไอ้เอาเหี้ยรถแล้ว ไอ้สัตว์เข้าต่อ ไอ้เหี้ยพุ่งมาอย่างแรงเลยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืม
ไม่
subscribe นะ
ไม่
ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้ ได้ปลาทั้งหมดเก้าตัว หลุดเพียบ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าปลา คลองพระโขนงเนี่ยไซส์เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ เปิดทางไหนเอาทางนี้แล้วกันนะ
แน่นๆ ไม่
โอ้ย
ไอ้นี่ดีกว่าจะได้
ใหญ่เลยเหรอ
เออ
แม่งกระโดดดิ้นวุ่นวายเลยนะ
เฮ้ยให้ผู้ให้ผู้ชมดูหน่อย
โอ้โหดูตัวนี้
แจ๊ดแค่ตัวโล
โอ้โหอันนี้บอสบอสแล้วผม
ใส่บอส เทเลย
อันนี้บอส แต่ละตัวครับ
เจ็ด
โอ้
โอ้โหวุ่นวายจริงด้วย นี่ หัวเท่ามือนี่
นี่คือตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่ไม่โดน โหด้วยละตัวไหมครับนี่นี่ตัวเล็กสุด
จิ๋วสุดก็ห้าขีด
เอ้ยนี่นี่เล็กสุด
แต่โต
อ่า
ดูเทียบกับมือ
ไอเนี่ยตัวบอสอยู่ไหนวะ
ตัวนี้ก็เจ็ดขีดอุ้ย
เชี่ย
พอละเหี้ย พอละไปละครับบ๊ายบายหวัดดี